สวัสดีครับนี่คือคลิปจากสวนลอยสุขประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้ามีนาคมนะครับ วันนี้ขณะที่ผมรดน้ำ ฝรั่งแผ่นดินทองผมก็เจอนุ้นซ่องลูกนะครับ ลูกเล็กลูกนี้นะ ก็ก็ว่าเป็นนุ่นปุดนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้น่าจะเป็นทองประเสริฐกลายเดี๋ยวผมพาไปเลยต้นนะ ต้นมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ขนุนปุดนี่เพราะว่า มีคนระบุพันธุ์ให้ผมนะว่าเป็นขนุนปุด อยู่ข้างตรงนี้ครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมตัด อ่ากิ่งไหนล่ะ เอาอ่ากิ่งไม่พบเลย อ่ากิ่งนี้ครับกิ่งนี้กิ่งนี้นี่รอยตัดนี่ อ่าเนี่ยครับอีกพ้นหนึ่งค้างอยู่อันนี้กระสอบที่ผมใจโอ้ผมตากไว้เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อยู่แค่แค่น้ำผมนะผมก็เดินเดินเวียนเวียนบีบเล่นเล่นบีบบีบคลำคลำ อันนี้ไม่ใช่ขนุนนะครับอันนี้คือ ขมาน้อย นี่ครับลูกนี้ ลูกนี้ตอนตอนนี้มัน ปกติมันไม่หวานนะมันมีปัญหาตอนที่ผมท้ายไอ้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 ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนก็ว่าเป็นคลังบางคนว่าเป็นปลวกเนี่ยเนี่ยลูกเนี่ยตอนนี้มีอยู่สองลูกนะ อ่าเดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักเลยดิเพราะผมว่ามันไม่ถึงสิบกิโลนะ ผมจะไปชั่งเลย ผมว่าละเล่าห้าหกโลนะเพราะว่าเครื่องชั่งผมมันหลับได้ สิบกิโลนะ นี่ผมเซ็ตที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมเอานุ่นปุดก่อน ลูกแรก ประมาณเจ็ดโลนะครับ ลูกนี้ โอเค โอ้ยที่เต้าแม่เหยียบดีในหลายที่เต้าเนี่ยมาอ้วนนะ มันต้องใจเรื่องมือนะครับมันหนัก ลูกนี้ ประมาณเกือบเก้าโลนะผมว่าผมชั่งด้านนี้นะผมว่าโอเคโอเค ผมอาจจะค่ายได้ก็ได้นะผมกำลังถ่ายอินอยู่ตอนนี้ ผมถ่ายอินอยู่นะครับ ผมถ่ายอินอยู่นะ ใครสนใจก็ เชิญไปดูใน เฟซบุ๊ก นะครับ อ่าอันนี้เป็นวันอาทิตย์นะผมทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ได้ของอาจจะขายได้ก็ได้นะ อ่าสำหรับวันนี้นะวันอาทิตย์สวัสดีครับ